ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม TOPSY GAMER นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมมารีวิวเจ้าตัวของคาบุโตะเซียนนะครับก็หรืองูเซียนแหละเอาง่ายๆแล้วแต่คนเรียกนะครับผมวันนี้มารีวิวกันว่าตัวเนี้ยมันโอเคไหมหรือยังไงนะครับ เราต้องมาดู skill กันก่อนนะครับผม มาดูที่ skill ผมขอเริ่มที่ skill 4ดาวก่อนนะครับ วันนี้มาแปลกหน่อยเริ่ม4ดาวก่อนนะครับผม skill นี้มันบอกว่าเรียกงูออกมานะครับผมทำ damage แล้วก็ทำให้ติด poison หรือว่าพิษนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ติดชาแบบ medium นะครับผมโอ้ถือว่าใช้ได้นะ ติดชาแบบ medium นะครับผม ถ้าอัพถึงเวล8เปลี่ยนจาก medium เป็น large นะครับผมแล้วก็ skill นี้จะแรงขึ้นถ้าอีกฝ่ายติดพิษอยู่นะครับก็คือต่อ combo ด้วย skill พิษ skill นี้ก็จะแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวขอดูวิก่อนนะ ถ้าอัพถึงเวล8เนี่ยนะครับผมก็จะติดชา 6 วิเลย ถือว่า นานนานพอสมควรนะ ชา 6 วิ แต่ว่า skill มันไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะ ก็ ถ้าใช้โดนนี่ก็น่าจะหนาวอยู่เหมือนกัน <laughs> แล้วก็นะครับ ติดพิษ 17 วินะครับผมก็ พิษก็ไม่ได้อะไรมากนะครับสำหรับเกมนี้พิษก็เฉยๆนะครับ มาดูหน้าตา skill กันก่อนนะครับว่า มันทำอะไรได้นะครับผม ก็เดี๋ยวลองเรียกออกมาครับ skill ปุ๊บเนี่ยเป็น skill งู งูฉกลงดินนะครับ ผมจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เรียกประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊กเนี่ย ดูได้เลยว่าเขาโดนอะไรบ้างเห็นไหมติดชานะครับ แล้วติด poison นะครับ ติด poison ก็จะทำ damage เรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เร็วเหมือน overtime นะครับ มันจะค่อยๆทำนะครับ คุณดูได้เลยเนี่ย มันจะค่อยๆทำ damage แต่ว่าโดนแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ skill นี้นะครับผม ต่อมานะครับ skill 3ดาวนะครับ skill เนี่ยให้ดูหน้าตาก่อน ประมาณนี้นะครับผม มันบอกว่าเรียกงูออกมานะครับ พันรอบตัวนะ แล้วก็ ทำ damage นะครับผม แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายติด poison แบบ medium ก็ติดพิษแบบ medium skill นี้จะแรงขึ้นถ้าอีกฝ่ายติดพิษอยู่นะครับ skill อื่นก็จะแรงขึ้นถ้าติดพิษเหมือนกัน นี่น่าจะเป็นทุก skill เลยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อันนี้อีก skill หนึ่งนะครับ skill นี้มันบอกว่า เรียกงูออกมาพุ่งไปนะครับผมทำ damage แล้วก็ทำให้ติดมึน และก็ติดพิษนะครับ ถ้าต่อ combo นะ ก็น่าจะเป็น skill นี้ก่อน นะ อีกฝ่ายติดมึนติดพิษ อีกฝ่ายออก skill ไม่ได้ นะครับผมแล้วก็ต่อด้วย skill นี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า skill นี้มันจะแรงขึ้นไง เพราะว่าโดน skill นี้แล้วติดพิษไปแล้ว อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ต่อด้วย อันนี้ นะครับ อันนี้ก็ติดชา หรือเราจะเปิดไปด้วยติดชาก่อนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ combo นะ แล้วแต่คนเล่นนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ skill มันก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะไม่ได้มีอะไรเข้าใจยากอะไรเท่าไหร่นะครับก็เข้าใจง่ายๆนะครับผม มาต่อที่ ulti ละกันนะครับ ulti เนี่ย ก็ ทำ damage นะครับใช้ปุ๊บทำ damage นะครับผม แล้วก็ติด damage over time นะครับก็ แบบ last เลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ แบบ last 41 วินะครับผมแล้วก็ recover CP นะครับ แค่นี้ใช่ไหม recover CP นะครับแค่นี้ ไม่รีเลือดนะไม่รีเลือด อ๋อมีเวล8นะครับเวล8เนี่ย ถ้าอัพถึงเวล8ก็จะรีเลือดได้นะครับก็ โอเคโอเคนะครับมีรีเลือดให้ก็ยังดีนะครับ แต่ต้องอัพถึงเวล8นะเวล1ไม่มีนะครับ ลองใช้ดูนะครับเรื่องระยะเรื่องอะไรเรามา test กันดู ผมใช้จากตรงนี้ดูซิว่าจะโดนงูข้างหลังหรือเปล่านะครับ ปึ๊บใช้ไปนะ โดนนะโดนงูข้างหลังนะครับถือว่า ระยะก็มันเป็นแนวเส้นตรงแหละนะครับแนวเส้นตรง แต่ว่าก็หลายฮิตอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับก็ รีวิวหมดไปทุก skill แล้วนะสำหรับเจ้าตัวของคาบุโตะนะครับ เอาภาพรวมดีกว่าภาพรวมนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะยังบุกบ้าน สายสีฟ้ามันจริงมันมี skill กระโดดอยู่แต่ว่าไม่รู้จะเอา skill ไหนออก ผมเลยยังไม่ให้เรื่องการบุกบ้านนะตัวนี้ไม่แนะนำให้บุกบ้านเท่าไหร่ด้วยความที่มันบางด้วยนะครับแล้วก็ skill ยังไม่ค่อยเอื้อบุกบ้านเท่าไหร่ อย่าเอาไปเลยนะครับน่าจะเหนื่อยนะครับ ผมเลยให้แค่ประมาณ A แล้วกันนะไม่ A ก็ S ลบประมาณเนี้ยนะครับยังไม่เหมาะกับการบุกบ้าน ตัวตามได้เรื่องสถานะและกันได้เรื่องติดชา overtime เอ้ยไม่ใช่ overtime poison นะครับแล้วก็ ติดมึน ดูภาพรวมก็เหมือนจะดีนะครับก็เอาไปประมาณ S บวกแล้วกัน S บวกหรือ S ประมาณนี้นะครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับ คือมันได้สถานะแต่ว่ามันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ skill นะ ระยะมันไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่ก็เลยยังให้แค่นี้พอนะครับผม ส่วนเรื่องตัวกันบ้านนี่ถือว่าโอเคอยู่นะผมคิดว่าน่าจะโอเคนะ ถ้าโดนตัวนี้เปิดก่อนก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่ามันมีแบบ ติดชาด้วยอ่ะติดชา6วิเลยอ่ะถ้าเราไม่มีล้างสถานะนี่น่าจะตึงมืออยู่นะ skill ก็น่าจะแรงพอสมควรแหละตัวนี้นะครับผม ถ้าเป็นกันบ้านผมให้ S บวกถึง SS ละกันนะครับแต่ยังไม่ชัวร์เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเอาไปกันบ้านนะผมให้ตามข้อมูลที่มีก่อนนะครับให้คะแนนตามข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็ โดยภาพรวมคือยังไม่เปิดนะตัวนี้สำหรับผมเน้นเรื่องการบุกบ้านมากกว่า ตัวนี้มันไม่บุกมันบุกไม่ได้ไงผมก็เลยว่าข้ามดีกว่านะครับผม คือถ้าไปเจอบ้านบนๆเจอ rank โกคุนินตึงๆขึ้นไปอะ ลอง rank 2,400ขึ้น 3,000 4,000 โอ้โห ไม่น่าจะเห็นตัวนี้หรอกนะครับคือไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้ผมก็ยังไม่เปิดนะยังไม่แนะนำนะครับผมก็ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็สวัสดีครับผม